สวัสดีครับ พอดีเดินเข้าสวนนะครับ แล้วก็เจอทุเรียนหมอนทองซึ่งหล่นมาจากยอดนะ สูงประมาณสัก 15 เมตร ลูกนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคย มีทุเรียนมานะครับ ไม่ต่ำกว่า 5-6 กิโลได้ โอ้ย หนักพอสมควรนะ เป็นบรรยากาศยามเช้าของสวนนะครับ เลยพาทุกท่านเดิน ชมสวนต่อเนื่องกันไป เช้าวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้หรือหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย ฝนไม่ตกหนักมากนะครับ ดูสังเกตดูพื้นดินที่เปียกชุ่มแล้วก็ หญ้าขึ้นมาก นะครับ บรรยากาศยามเช้า
มันร่วงแล้วค่ะ
ร่วงครับ
ไอ้ลูกนั้นป่ะลูกที่เล่มเตอร์ตัดป่ะ
ไม่ใช่ มันอยู่บนยอดนะอยู่บนยอดมัน ต้นที่มีอยู่2ลูกอะ
ก็น่ะพี่เล็กบอกว่าให้พี่เตอร์ตัด
โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ